เป็นที่โจษจันกันไปทั่วนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาที่คุณทักษิณชินวัตรได้ขึ้นเวทีแสดง Vision Thailand นะครับที่จัดโดย สำนักข่าวเครือเนชั่นแล้วก็ มีผู้นำทาง ธุรกิจผู้นำทางการเมืองเนี่ยไปร่วมคับคั่งพร้อมหน้าพร้อมตากัน อย่างที่เห็นนะครับภาพเป็นข่าวไปแล้วเนี่ยแต่ว่าควันหลงจากงานนั้นก็มีการพูดถึงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันถึง วิสัยทัศน์ของคุณทักษิณ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ย ก็ได้แสดง ภาพให้เราเห็นชัดว่าเขาเป็นผู้นำตัวจริงของ การเมืองไทย ในนาทีนี้นะครับ แล้วก็ การพูดหลายเรื่อง หลายมุมเนี่ย ชี้ให้เห็นถึงความมั่นใจว่าเขา เขาอยู่ในบทบาทที่ชี้นำได้แม้จะพยายามพูดว่าเป็นที่ปรึกษาเสนอแนะนู่นนี่นั่นให้รัฐบาลให้ ให้ให้นายกไปทำก็ตามแต่ว่า ท่วงท่าท่วงทำนองของการพูดคุยหรือการภาษากายเนี่ยมันเห็นชัดว่าเขาคือนายกตัวจริงนะครับโดยพฤติโดยพฤตินัยแต่โดยนิตินัยแน่นอนก็คือ ลูกสาวนะครับที่เขาเป็นผู้ครอบครองอยู่นะครับ เอาล่ะนั่นเป็นประเด็นหนึ่งแต่ว่าประเด็นที่มีการพูดกันเยอะเรื่อง เนื้อหาใน วิสัยทัศน์ครั้งนี้เนี่ยมันพอจะเห็นอนาคตของประเทศไทย จะนำพาประเทศไทย ให้รอดแล้วก็รุ่งเรืองเฟื่องฟูในยุคที่โลกมีความผันผวน มากในขณะนี้เนี่ย จะได้อย่างไรจะทำได้อย่างไรผมคิดว่านั่นแหละเป็นประเด็นที่ หลายฝ่ายออกมาพูดแล้วก็มีทั้งเสียงเชียร์เสียงคัดค้านเสนอแนะก็ เห็นกันทั้งหลายมุมนั่นแหละนะครับก็ มีประเด็นที่ผมส่วนตัวผมผมคิดว่า หลักใหญ่ใจความถ้าจะให้วิจารณ์เนี่ย ก็ต้องบอกว่า ตลอด แปดเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่เราเห็นผู้นำทั้งทางการเมืองและทางธุรกิจเนี่ย เหมือนกำลังจะอยู่ในเรือลำเดียวกัน แล้วก็กำลังจะมีกัปตัน คนหนึ่งชื่อทักษิณชินวัตรเนี่ย นะครับ พยายามจะพาเรือลำนี้นะครับ ให้ไปสู่เป้าหมายฟากฝั่งนะครับ ก็มันเป็นภาพที่ ที่วันนี้หุ้นขึ้นนะครับผมว่านักธุรกิจเนี่ยเขาคงอยากเห็นภาพเนี่ย แล้วก็ แปดเก้า ปีเนี่ยเขาไม่ได้เห็นภาพเนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจอารมณ์ของภาคธุรกิจเขาไม่ผิดนะครับเพราะเขาก็ต้องการเสถียรภาพความเชื่อมั่นและก็ทิศทางที่ชัดเจนในเชิงนโยบายของฝ่ายการเมืองด้วย คุณทักษิณตอบโจทย์นักธุรกิจ เมื่อวานเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่แปลกที่อย่างที่บอกไงหุ้นขึ้น นะครับตัดเปิดตลาดมาหุ้นขึ้นเลยเนี่ยนะครับก็ ก็นั่นคือภาพของปีกธุรกิจที่เขามองเขาอยากเห็นความเชื่อมั่นทางการเมืองแบบนี้แล้วก็ วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแบบแบบที่คุณทักษิณพูดเมื่อคืนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง บทบาทของธุรกิจขนาดใหญ่นะครับเรื่องของ เอส เอ็ม อี ธุรกิจใต้ดินนะครับหรือพวก Complex Entertainment Complex นะครับพวกเนี้ยก็ก็แกก็พูดมาหมดแหละนะครับแต่ว่า ถ้าจะ เทียบเคียงกับในอดีต สิบเจ็ดสิบแปด ปีสมัยที่คุณทักษิณรุ่งเรืองเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันคือการพยายามจะดึงระบอบที่เรียกว่าทักษิโณมิก นะครับระบอบเศรษฐกิจที่เรียกว่าทักษิโณมิกกลับคืนมา คือระบอบนี้เป็นระบอบที่ มองบนลงล่างนะครับมองเมกะโปรเจกต์มองภาพใหญ่ นะครับแล้วก็มองว่าถ้าขับเคลื่อนเมกะโปรเจกต์ขับเคลื่อน เศรษฐกิจมหภาค ให้ต่อเนื่องมีเสถียรภาพเนี่ย ระดับจุลภาคปากท้องชาวบ้านเนี่ยก็จะได้รับส่วนแบ่งไปด้วย ได้รับอานิสงส์ไปด้วย นะครับแม้จะหล่อเลี้ยงด้วยประชานิยมในทางการเมืองก็ตามแต่ว่าผลพวงจากเมกะโปรเจกต์จากการขับเคลื่อน ธุรกิจด้วยเม็ดเงินด้วยโครงการขนาดใหญ่เนี่ยคนเล็กคนน้อยก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะซึ่งนักธุรกิจทั่วไปก็คิดแบบนี้นะครับ ก็ก็คิดแบบนี้ นะนี่นี่เป็นภาพที่คุณทักษิณฉายเมื่อคืนเนี่ยนะครับฉะนั้นภาพเมื่อคืนก็แน่นอนประกาศความเป็นตัวจริงทางการเมืองนะครับเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งสองก็คือ เอาเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเมกะโปรเจกต์ นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าสามนี่ก็คือเรื่องของทักษิโณมิกกลับเข้ามากับเต็มรูป สามว่ามีอะไรใหม่ไหมก็ ถ้ากรอบนี้ไม่ได้อะไรใหม่เพราะว่าเคยทำในสมัย คุณทักษิณที่ได้รับความนิยมสูงช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ต้นมาเนี่ยคะแนนนิยมสูงมากเพราะไอ้ชุดเนี้ยนะครับ แต่ว่าที่มันมีปัญหาไงแล้วคุณทักษิณไม่ได้พูดเนี่ย ตัวนี้แหละที่มันเกิดปรากฏการณ์คู่ขนานนั่นคือหนึ่งเรื่อง คอร์รัปชัน คอร์รัปชันเชิงนโยบายนี่เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่มากในยุค คุณทักษิณเนี่ยเรื่องคอร์รัปชันไม่ใช่คอร์รัปชันกินสินบาทสินบนใต้โต๊ะธรรมดากินปูนกินดินกินทรายแบบที่ ผู้รับเหมาทำกันแต่แกเล่นระดับ ผลักดันนโยบายและเครือข่ายธุรกิจ ที่ใกล้ชิดได้ประโยชน์อะไรแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของคอร์รัปชันเชิงนโยบายที่มาพร้อมกับ เมกะโปรเจกต์ที่อ้างว่าเพื่อประเทศชาติเพื่อความเจริญรุ่งเรืองใครค้านก็เป็นพวกไม่พัฒนาขัดขวางการพัฒนาทำนองนั้น อันนี้มันก็เป็นดาบสองคมอยู่นะครับ อันที่สองก็คือสิ่งที่มันจะเกิดคู่กันมาก็คือเรื่องของ ความเหลื่อมล้ำนะครับ ความเหลื่อมล้ำเนี่ย ของเราไม่ดีขึ้นเลยนะครับ อันดับสามของโลกอะ เป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงเป็นอันดับสามของโลก แล้วก็บางปี พบว่าอันดับหนึ่งด้วยซ้ำไป นะฮะจะบอกว่า มีคณะรัฐประหารมาแทรกมาอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าถ้าย้อนดูสถิติ คุณทักษิณและมินีคุณทักษิณและนายกนอมินีในภายใต้ร่มเงาคุณทักษิณเนี่ยก็ เรืองอำนาจอยู่ยาวนานเหมือนกันนะครับตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่ได้ไปอยู่ในมือคณะรัฐประหารอย่างเดียว นะครับก็มันก็ดูทำให้ตัวเลขเรื่องความเหลื่อมล้ำ โอกาสของคนข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้นจริงนะครับ และที่สำคัญตัวที่ผมคิดว่าแกไม่ได้พูดเลยไม่ได้แตะเลยเรื่องของ โครงสร้างที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ นะครับโครงสร้างทาง เศรษฐกิจการเมืองที่เป็นโครงสร้างของการผูกขาด โดยกลุ่ม ชนชั้นที่อยู่ปลายอยู่บนพีระมิดเนี่ยนะครับพยายาม ถือครองทรัพย์สมบัติทรัพยากรของแผ่นดินเนี่ย ไว้มาก นะครับ มากจน ทำให้คนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นคนระดับล่างคนยากคนจนกลายเป็น กลายเป็น เข้าไม่ถึงอะทรัพยากรนะครับแล้วก็ทำให้นี่เป็นต้นเหตุของปัญหาช่องว่างแล้วก็ เมื่อวานคุณทักษิณไม่พูดเรื่องนี้เลย นะครับไม่พูดเลยแล้วผมก็เป็นห่วงว่าผมไม่พูดเนี่ย เมกะโปรเจกต์ที่พูดกันการขับเคลื่อน วิสัยทัศน์ต่างๆเนี่ยถ้าระบบการเมืองยังน้ำเน่ายังคอร์รัปชันอุปถัมภ์เล่นพรรคเล่นพวก นะครับตั้งรัฐมนตรีไม่เหมาะกับงานมันจะไปหวังได้อย่างไรเนี่ยนะครับถ้าพวกนี้ไม่ถูกจัดการนะครับไม่ถูกชำระสะสางเนี่ย ที่แถลงไว้มันก็ไปได้ยากนะครับเพราะว่าการเมืองเราเนี่ยมัน มันเป็นการเมืองของ ความเสื่อมทรุดของการเมืองแบบเก่าแล้วก็ รัฐบาลไม่ได้ปฏิรูปกันเลยนะครับมารัฐบาลที่แล้วก็ไม่ปฏิรูปรัฐบาลนี้ก็ไม่แตะไม่พูดถึง นะครับจะพูดเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเวลาพูดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็จะไปสนใจแค่ว่า แก้ในประเด็นที่มันอาจจะเป็นปัญหาเป็นเงื่อนไขที่อาจจะ ไม่เอื้ออำนวยให้เขาเล่นการเมืองได้อย่าง อย่างอย่างสนุกอย่าง ดีนะครับก็ไปแก้เรื่องนั้นเรื่องนี้ไปแต่ว่าแก้แล้วที่มันจะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านจริงๆเนี่ย อันนี้ยังไม่เห็นนะครับมีพรรคต้องพูดถึงเรื่องการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน จะ อยู่ตรงไหนของการผลักดันนโยบายนะครับ เพราะว่าวิชั่นแบบบนลงล่าง นะครับการพยายามขับเคลื่อนประเทศจากส่วนบนลงล่างเนี่ย มันพบว่าสุดท้ายมันไม่ตอบโจทย์ความเท่าเทียมนะครับแล้วก็ทำให้ ทรัพยากรสาธารณะของชาติเนี่ยมันไม่ได้ถูกจัดสรรไปอย่างทั่วถึงให้กับทุกภาคส่วนจริงๆนะครับ